ฮัลโหลนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม State of Decay 2 นะครับ ตอนนี้เรากำลังเลือกตัวละครกันอยู่นะครับ มี อาริยากับทิม อ๋อ นี่เรา คือเราต้องเลือกเป็นคู่เหรอ Choose your character นี่เป็นไอแซคกับจอร์จ <coughs> ทีนี้ก็เป็นเรื่องซอมบี้ปกติหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะ เห็นมันรถอยู่นะครับใน Epic Store นะครับเล่น เห็นแล้วเห็นได้ชัดเลยมีคนนึงวิ่งไวมาก มีคนนึงวิ่งช้า โอ้โหมันวิ่งไวเลยนะ เอาไว้น้อย โอ้ อันนี้คือเรา เริ่มตรงนี้เลยเหรอ ว้าว
Okay, that is disgusting.
โอ้นั่นมันน่าขยะแขยงมาก
It's oozing blood from every pore.
เหมือนจะมีเลือดเละเทะไปหมด เรา ต้อง
That heat can't last very long.
ไปต่อ ไอประตูนี้น่าจะกันได้ไม่นาน
You talk me into this plan?
It's safe.
Better question.
ทำไมมีซอมบี้อยู่ใน รั้วด้วย
Where are all the people?
แล้วก็คำถามก็คือคนหายไปไหนหมด
Possible. Where'd everyone go?
And why
ไปไม่ได้ คนหายไปไหน หมด
so much behind?
แล้วทำไมถึงทิ้งของข้าวของไว้เยอะขนาดนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือมันไม่ได้ทิ้งไว้หรอก มันตายกันหมดนั่นแหละ ให้กูเดาอะ <laughs> ตามพล็อตซอมบี้อยู่แล้วนี่มันห้องน้ำสาธารณะ โอ้โห มัน search นานขนาดนี้ ไอ้สัสเอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ มี left shift เอ้า กูจะปล่อย อ๋อ แต่เสียงมันจะดัง โอ้เจริญเลยไอ้เหี้ย โอ้ย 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 เอาไม้หัก เอ้า ไอ้เหี้ย เออ เอ้ย เพื่อน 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 เออ <laughs> ดีมาก ผมคิดว่าเราอาจจะ take down มันได้ไหมแบบว่า
Starting to think we may not find food here after all.
step back
Oh no, you talked me into this. We're not quitting just yet.
เออ เย็ดเคทำได้ว่ะ
Can't you find something better than that knife?
โอเค เราก็ต้องหาอาวุธกันต่อไปนะครับ เพราะว่าไม้เบสบอลแม่งหักไปแล้วนะครับ แล้วมีดมันก็เป็นอะไรที่มันระยะไกลเกินไป โอเค ได้ crowbar นะครับ พูดถึงก็เจอเลย มี3ตัวข้างหน้า อุ้ย ตัวนั้นมันเดินมาทางนี้ มันเห็นเราแล้วเหรอ อุ้ย มี4นี่หว่า อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กดยืน อ้าย มากันแล้ว โอ้ย เพื่อนช่วยหน่อย อ๋อ ดอทได้ กด C โอเค เอา <laughs> วิ่งไวจัด เหี้ย วิ่งอยู่กับที่ เฮ้ย อันนี้แม่งหน้าเละไปเลยอะ ใช้ได้ ใช้ได้ Move deeper in abandoned camp นะครับ เข้าไปใน
<sighs> Some kind of
ส่วนลึกของ
office, maybe?
แคมป์ที่ มันไม่มีอะไรแล้ว This place เนี่ย ที่นี่มันดูน่าเกลียดมากเลย Seem like we are safe for now แต่ว่าก็ดูเหมือนเราจะปลอดภัยขึ้นมานิดนึงนะ โอเค
Definitely.
กูมีไฟฉายด้วย เยี่ยม เข้าได้ไหม ไม่ได้ เราจะเข้าได้อีกทางหนึ่งนะครับ ปิดประตูได้ไหมเนี่ย มีคนเข้ามา โอเค อะไรเนี่ย stand and fight นะครับ ยืนหยัดรัดต่อสู้ถึงไหม อุ้ยอุ้ย มันจะมึนหัวไหมเนี่ย คนดูนะครับ เพราะกล้องมันค่อนข้างสายไวเหมือนกัน
This isn't going to open.
โอเค นึกว่าจะให้เราพลิกล็อก อุ้ย อะไรอะ เฮ้ย เอ้ย เพื่อนโดนกัดแล้วนะ Kill the zombie attacking boop boop ไม่ใช่ boop
Weird. It's like that bloody one I saw back at the gate.
It bit me.
บ้าแล้วเชียว เอ้ากัด
I just hate it when they bite me.
แล้ว กัดแล้วเป็นอะไรไหมเนี่ย
So you told me.
We should be found more people in here แล้วน่าจะเจอคนในนี้มากกว่านี้นะ
I'm sure you're right, hun.
ไอ้เหี้ยแล้วมึงโดนกัดแล้วเป็นไรไหมเนี่ย ใช่วะเนี่ย คือให้กูเลือกตัวละครมา2ตัวเพื่อจะเหลือตัวเดียวนะ <laughs> ไม่
Oh my.
โอ้โหเหี้ ย
A lot of zombies.
เยอะเหี้ย
Stay low and quiet. We'll be fine.
กูย่อตั้งนานแล้วไอ้สัส ไม่ต้องสอนกูก็ย่อ เกียร์ต้องเทคดาวตัวนี้นะครับ มันไม่ได้ยินล่ะ มันน่าจะหูบอด หูบอด โอ้โห แล้วกูต้องสเตลกี่ตัวเนี่ย เพื่อนกูจะกลายเป็นซอมบี้มากัดกูไหมเนี่ย อุ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย มีคนช่วย
Ladder, now! Go!
บอกให้เราขึ้นบันไดนั้นอย่างด่วน เดี๋ยว ไอ้บุ๊กก่อนนะ ไอ้บุ๊กขึ้นไปก่อนแล้ว ไอ้บุ๊กมันขึ้นไปก่อนแล้ว ไอ้สัส โอ้โห ดีเลยเมื่อกี้แม่งกำลังจะเรียกพวกนะ ครับ
Civilians were dispersed days ago.
มาทำอะไรตรงนี้
We thought the army might have food.
เราคิด ว่า
What happened here anyway?
ค่ายทหารอาจจะมีอะไร
Orders from the top.
แต่นี่ไม่มี อะไรเลย
The brass pulled the whole operation.
ดูเหมือนตอนนี้เราจะเละไปทั้งหมดแล้วนะ
Gone.
ค่ายทหารไปหมดแล้ว
Period.
นะครับ
Except for a few of us who stuck around to protect stragglers like you.
เละหมดแล้ว
Not to alarm you,
ยกเว้นทหารบางคนที่ยังแบบ
feel like I might be dying here.
ไม่กัน อยู่เผื่อจะเจอคนนะครับ
What are her symptoms?
อาการเป็นไง บ้าง
She was bitten by this bloody zombie.
โดนกัดจาก ซอมบี้
I think maybe it's infected.
น่าจะติดเชื้อ แล้วล่ะ
I've seen this before.
เคยเห็นมันมาก่อนแบบเนี้ย
More than just an infection.
มันไม่ใช่แค่ติดเชื้อ
There's a doctor at the S&P.
โอ้โหมันวิ่งเร็วเหมือนกันนะ
Find him.
มีด็อกเตอร์อยู่ตรง
Tell him I sent you.
บอกว่าฉันส่งคุณมา เดี๋ยว มีรูทก่อนไหม ไอ้บุ๊กจะตายแล้วเนี่ย Let's hope this doctor will help มึงให้กูเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย ว้าว spacebar เพื่อที่จะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง ไหนสิ่งกีดขวางอ๋อไงด็อกเตอร์ ด็อก เตอร์
What the heck are you civilians doing here?
ช่วยด้วย
You should be gone.
พวกคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย พวกคุณควรจะไปกันได้แล้วนะ มึงช่วยกูก่อน you should be here ไอคุณเป็นหมอใช่ไหมทหารตรงนั้นนะส่งฉันมาให้มาเจอคุณ
Oh, did you? All right.
อ๋อใช่เหรอ โอเค ต้องการอะไรล่ะ
My friend here
เพื่อนของ ฉันเป็นแฟนกันชัวร์นะครับ
got bit by a zombie.
โดนซอมบี้ กัด
It's bad, right?
มันแย่มาก แน่ๆใช่ไหม
Ah, damn it. Okay, follow me.
เวเน่ โอเค ตามมา
Hey, that's what bit me.
แสดงว่าเป็นแฟนเราแน่ เลย
One of those bloody ones.
Say hello to the Zed's latest gift, the Blood Plague. It just burns you up from the inside.
มันเป็นโรคเลือด
You can keep that from happening to me, right?
จะทำให้เราไหม้ไปทั้ง ตัว
Yeah, I got already.
แต่คุณจะช่วยเราได้ใช่ไหม ใช่ใช่ช่วยได้ ใจเย็นๆลงก่อน ไหน
Go in there and find a sample case for me.
เข้าไปข้างในนั้น
Flashlight of yours.
แล้วหา sample case ใช้ flashlight ได้ถ้าต้องการ
I had been researching blood plague with some other civilians. We found a cure that works if you use it soon after infection. The army took our lab when they left, but they didn't get everything.
ดูเหมือนค่ายทหารจะยังไม่ได้ตายกันหมดนะครับ มีส่วนที่รอดแล้วก็อพยพไปนะครับ
Did you find it?
เรามาช้าไปนะครับ เขาอพยพกันไปแล้วนะครับ มีพวกที่แบบคนดีบางคนเขาได้ยังคอยช่วยเหลืออยู่ ถ้าเกิดว่ามีใครหลงมานะ I didn't see any medicine but I found this. Okay.
No cure? Damn. I'll need an infirmary to culture a new dose.
จะบอกว่าต้องทำสารขึ้นมาใหม่นะอะไรล่ะเนี่ย
Hey, Doc. Things are looking bad out there. The noise brought enough zombies to overrun the perimeter.
หมอข้างนอกแย่ ขึ้นมากแล้วเนี่ย
The gates are coming down.
ไอ้ซอมบี้มันทำให้เรียก
It's got more
ตัวอื่นมาเพิ่มนะไอ้ตัวเสียงดัง
All of us.
You know I can't leave, Terry.
เราต้องไปแล้ว
If you stay, I have to stay. Then we both die.
ถ้าคุณอยู่ฉันก็ อยู่ งั้นพวกเราก็ตาย กันหมด
Terry's gone, but this woman still needs your help.
เทอรี่ไป แล้ว แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ยังต้องการความช่วยเหลือ
I know you're right. Just give me
ฉันรู้ว่าเธอถูกแต่ว่า
I understand. Don't take too long, though.
ขอเวลาหน่อย
Before we go, I need your help.
ก่อนเราจะไปเรา ต้องการความช่วยเหลือ
Thing in the cage. It was a person once. I tried to reverse the effect, but we ran out of time.
อ๋อ
And now I'm too... I can't do what needs to be done.
ฉันทำอะไร ฉันทำไม่สำเร็จอะไร ก็คือเหมือนกับว่าหมอแม่งต่อยกูหรืออะไร <laughs> คือไอคนที่ติดซอมบี้อยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับหมอนะครับ แต่ว่าหมอก็เลยพยายามช่วยนะ แต่ช่วยไม่ได้ แต่ยังช่วยไม่สำเร็จ เอาง่ายๆฆ่าแม่งได้ไหมเนี่ย แล้วไงอะหมอให้กูช่วยอะไรเนี่ย Please take this gun do what I can't. อ๋อ ก็คือสุดท้ายก็จะให้เราฆ่ามันว่างั้น Equip the PPK that West gave you. มันให้มาแล้วเหรอ โอ้ ก็คือเราต้องจัดการก่อนไปนะครับ มันเปลืองกระสุนไหมเนี่ยหมอ บ๊ายบาย
I'm sorry. I'm sure you deserved better than this.
ขอโทษ จริง รู้ว่า
I know this isn't the future you always wanted.
เธอควรจะได้ดีมากกว่า นี้
If you just leave me to die, you'll have your life back.
ดราม่า จริง
I made that mistake once. I'm not making it again.
ๆอย่า ลืม
Thank you for being strong for me.
Okay, you're driving.
อะไรก็แค่ยิงปืน เนี่ยหมอมึง
Everyone else load in. A friend wants to stay I might still be safe.
แล้ว หมอมันเป็นเหี้ย อะไรนะ <laughs> มึงจะเล่นกับหมออยู่ กูต้องเป็นคนขับด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว
Don't give up on me. If we stick together, we can survive anything.
เอ้า แล้วเราทิ้งบุ๊กเลยเหรอ จริง
I made that mistake once. I'm not making it again.
เดี๋ยว เมื่อกี้บุ๊กมันอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Look at, but it'll have to do.
Okay then. And, how are you doing?
เอานี่ไง บุ๊ก
I'm sure I've felt worse, but
แต่เมื่อกี้บุ๊กไม่ได้ขึ้นรถมาไม่ใช่เหรอ
I don't know when.
สัตว์ โอเค เราจะได้ที่พักใหม่แล้วนะครับ ได้เล่นเป็น บุ๊ก
Blood plague is killing you. Right now, I need you in the infirmary.
Infirmary คืออะไร อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่ไง Infirmary Passive Heal นะครับ Stabilize Blood Perk เอาให้ตัวเราสิ เพราะว่าเราจะตายหาย Check into Infirmary Your current character is being stabilized. Select a different อ๋อ and press T to take control of them. Okay, so
I just need a little rest.
Fakista คนเม็กซิกันหรือไงวะเนี่ย
You've been studying this. You can fix it, right?
This isn't as good as having the actual cure, but I should be able to keep her blood plague from getting worse for a while.
เอา เหี้ย No
That is, if we can keep our supply.
I should make sure it's running well.
โอเค
Maybe just a quick drive.
ปิดไฟก่อน Cool
Hey, it's working fine. That's a relief. I hate to be stuck walking all the time.
วีบ
Driving is faster, safer, and lets me bring back a lot more supplies.
ฟับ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  เราต้องไปตรงนู้นนะฮะ ฟับฟับฟับอุ้ยอุ้ย แวะหน่อยได้ป่าวะ อุ้ย ว่าไม่น่าดี ขับไปขับรถต่อดีกว่า ไหนมันให้เราไปไหนเอ้ามันให้เรามาตรงนี้ ไอ้เหี้ย
Time to move quietly. I'm no good to anyone if I get sick too.
โอ้โอ้โอ้ มึงอะไรเรา อืมอืมอืม อืมอืม อืม แถวนี้แม่งเสียงดังกันจริงๆอ๋ออันนี้คือเราเก็บตัวอย่างเลือดมานะ จะได้เอาไปช่วยเพื่อนได้
I found one of those plague samples.
มันเหมือนจะมีไอ้พวกซอมบี้ตาแดงนี่จะเรียกว่าเป็นซอมบี้แบบโรคเลือดเป็นโรคเลือดนะครับ ซึ่งนั่นแหละนะน่าจะเป็นตัวที่กัดเพื่อนเรา เอ้าให้ไปนู่น ขอกูรู้แถวนี้ก่อนได้ไหม
Worse?
โอเคเก็บมาก่อน มันให้เราไปข้างบนนู้นนี่หว่าเอ้ยแต่ข้างบนนู้นมันก็คือที่ที่เราอยู่ป่ะ อ๋อคือเราเก็บตัวอย่างเลือดเสร็จแล้วก็ให้เรากลับได้ใช่ไหม
Let's put something down first. Let's put something down first.
จะ drop ไงอ่ะ R โอเค เดี๋ยวกลับนะจ๊ะขอรูทก่อน เผื่อจะเจออะไรดีๆ เดี๋ยว
Oops, I heard that one.
ไอ้เหี้ยเสียงมัน <laughs> ตอนแรกมันไม่ดังขนาดนั้นไม่ใช่เหรอ โอ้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  ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย กูกดแล้ว กูไม่ไปแล้วกูไม่รู้ละกูขึ้นรถแล้ว ออกไปเดี๋ยวรถกูพังไอ้เหี้ย นี่เดี๋ยวขับชนให้
What's she doing?
กลับมาแล้วเธอเป็นไงบ้าง
Feel like I'm getting better.
Well, you're not,
รู้สึกมันดีขึ้นนิด นึงนะ
so stay in bed.
เอาจริงๆน่าจะไม่ใช่แบบนั้นหรอกเพราะฉะนั้นไปนอนที่เตียงซะ <laughs> หมอแม่งก็น่าจะกลัว กลายเป็นซอมบี้อยู่นะ ทำไมไม่ไปนอนที่เตียง เพราะกูเองอะ โอเคเราน่าจะรักษาได้นะเพราะกูเก็บตัวอย่างมาแล้ว เป็นไงบ้าง โอเค เราน่าจะสามารถทำยารักษาได้ถ้าเธอเอาตัวอย่างนี้ไปใส่ในล็อกเกอร์นะครับ Will do โอเค ล็อกเกอร์ไหนอะหมอ
Hey, I found a few things while I was out.
เนี่ย
Okay, I have the cure in hand. Don't worry, you'll be feeling better in no time.
โอเค จะรู้สึกดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่าได้ยาแล้ว เป็นไร ตกใจหมด แล้วไงอะ interact with Brooke
This blood plague is only getting worse. You folks might have a tough decision soon. This community is...
ใช้เลย อ๋อ เมื่อกี้เรา
I
เลือกไม่ใช้ได้ด้วยเห รอ
tell if that's selfish or not.
กูจะใช้ มึงต้องรอด แกต้องรอด บรูค
We're gonna save you, okay?
เราจะช่วยเธอ โอ เค
Thanks, hon.
นี่ ยา
Appreciate it.
อุ้ย มันบังอะ ฉีดเห รอ
See what just happened? We refused to give up, and we actually won.
เห็นไหม พอ เราปฏิเสธจะยอมแพ้เรา
I know this world sucks, but every win counts.
ก็ชนะ รู้ว่าโลกนี้มัน ห่วย แต่ว่า
Creativity might add up to something real.
นี่ก็เป็นชัยชนะหนึ่งของเราอะนะ
We've got to live in the moment.
โคตรเจ๋งใช่ไหม ล่ะ
We can worry about the future when we get there.
โอเค เหมือนที่นี่จะเป็นค่ายของเรา เราก็ต้อง ช่วยกันพัฒนาค่ายนี้ครับ
I want a world where nobody has to endure what we just
ก็คือเราจะเริ่มทำที่นี่เป็นที่พักนั่นเองนะครับ ก็โอเค งั้นไว้สำหรับ part นี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่านี่ก็นานแล้วนะครับ ไว้เจอกันกับ State of Decay 2 part หน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Subscribe ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย